สามเข็มทิศนะคะนำทางความโชคดีนะคะ หากวันนี้คุณเองอยากเป็นคนหนึ่งที่โคตรโชคดีในทุกด้านของชีวิตนะคะ รู้ไว้เลยค่ะว่าโชคดีนั้นเราสามารถสร้างขึ้นมาได้เองนะคะ และถ้าคุณนำสามเข็มทิศนี้ไปใช้ในชีวิต คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่โชคดีทุกเวลาค่ะหนึ่งเลยนะคะ คือการที่คุณต้องคิดดีตลอดเวลาค่ะคำว่าคิดดีคิดบวกนั่นก็คือการที่คุณคิดถึงสิ่งนั้นแล้วคุณรู้สึกมีพลังนะคะ ถ้าคุณคิดลบหมายความว่าคุณคิดแล้วคุณหมดพลังค่ะ ฉะนั้นคุณต้องคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการ คิดถึงสิ่งที่คุณมีพลังเท่านั้นค่ะ และสองเลยนะคะ คุณจะต้องพูดดีกับตัวคุณเองและกับผู้อื่นนะคะ เพราะจริงๆแล้วถ้าเราเองอยากได้ยินคำพูดจากคนอื่นเราก็อยากได้ยินแต่คำพูดดีๆ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องพูดกับคนอื่นดีๆด้วยนะคะ พูดกับตัวเองเป็นในเรื่องที่ดีนะคะ พูดกับคนอื่นในแต่สิ่งที่ดีนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกโชคดีตลอดเวลาค่ะ และสามเลยนะคะ ก็คือการที่คุณขยายความรู้สึกดีๆออกไปนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกดี รู้หรือเปล่าว่าความรู้สึกดีนั้นจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา ดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างง่ายดายค่ะ เมื่อคุณขยายคุณงามความดี ขยายความรู้สึกดีๆออกไปนะคะ ผ่านคำขอบคุณนะคะ มันยิ่งจะทำให้คุณได้รับความโชคดีนะคะ นี่แหละสามเข็มทิศนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณนะคะ กลายเป็นคนหนึ่งที่โชคดีตลอดเวลาค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ